สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป .4 นะคะในหน้าที่ 80 นั่นเองนะคะหน้าที่ 80 วันนี้ยังอยู่กับเรื่องนานาขนมไทยนะคะก็จะเป็นในส่วนของการบอกความหมายอธิบายและฝึกใช้คำข้อที่ 1 ค่ะ ให้เติมคำให้ตรงกับภาพและความหมาย เขาจะมีภาพมามีความหมายมา แต่สิ่งที่ขาดไปคือคำเนี้ยแต่ละคำเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ถ้าใครแบบว่าอยากลองทำเองนะคะ แนะนำให้เปิดดูที่คำศัพท์ท้ายบทนะคะ อ่านเสริมอ่านเพิ่มเติมความรู้อะไรสักอย่างนั่นแหละนะคะ ทุกคนก็ไปเปิดดูได้นะ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาลองทำไปพร้อม ๆ กันนะคะ ให้ทุกคนดูที่ภาพค่ะ เขาเป็นลักษณะดูในเล่มของตัวเองนะคะ ก็จะเป็นกระทะตั้งอยู่บนเตาถูกไหมแล้วก็มีมือถืออะไรสักอย่างใช่ไหมคะ เหมือนไม้พาย คนวนๆอยู่ เราเดาว่ามันวนๆอยู่นะคะ ลักษณะของเขาก็คือเป็นการเคี่ยวกับน้ำตาล เคี่ยวกับน้ำตาล แล้วคนให้เข้ากันจนข้น ทุกคนพอเห็นคำว่าเคี่ยวกับน้ำตาลเนี่ยอาจจะนึกถึงคำว่าอะไรคะ เชื่อม แต่จริงๆมันมีอีกคำหนึ่ง มีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการคนให้มันเข้ากันจนข้นถูกไหมทุกคนนึกภาพการคนคนคนให้มันเข้ากันจนข้นคือมันจะเหนียวเหนียวนะคะ ให้นึกถึงภาพทุเรียนกวนเข้าไว้นั่นแหละนะคะ มันคือคำว่ากวนเติมกอไก่นะคะ เติม กอไก่ลงไป อ่ะกอไก่ตามมาด้วยนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะคำว่ากวนมองเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวเราลองเป็นสีก็จะเป็นกวนแบบนี้นะคะ พี่ก็จะเขียนไว้ข้างบนแล้วกันนะคะ เพราะว่ากลัวน้องๆมองไม่เห็นนะ แต่ว่าทุกคนก็มาเขียนใส่ช่องสี่เหลี่ยมนี้เองนะคะ ต่อไปภาพที่2ค่ะเป็นลักษณะของการทำอะไรสักอย่างนะคะ คือการทำให้สุกโดยการวางไว้เหนือไฟ บางคนอาจจะนึกถึงคำว่าย่างอยู่ตอนนี้ แต่ทุกคนเห็นอะไรไหมเขาใบ้มามันคือไม้โทใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเติมอะไรลงไปคะปอปลาค่ะ งองู ตามมาด้วยสระอีอ่านว่าปออีงอปิงไม้โทปิงนั่นเองนะคะ เป็นอาการปิงเนาะ ต่อไปนะคะ แบบนี้ล่ะ การทำให้สุกโดยใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เขาใช้ไฟอยู่ทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะคะทำให้สิ่งที่อยู่ตรงนี้สุกนั่นเองนะเขาเรียกว่าการทำอะไรเอ่ยใครรู้บ้าง เขาเรียกว่าการ ผอพึ่งค่ะ แล้วก็งูพออีงอผิงนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าการผิงเป็นการทำให้สุกโดยการใช้ไฟอ่อนๆทั้งข้างล่างและข้างบนนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นภาพกระทะอีกแล้วนะ ถ้าเห็นกระทะหลายคนคงคิดว่ามันคือทอดถูกไหมเป็นการทอดหรือเปล่าคะพี่ แต่เห็นอะไรไหมเขาให้มาแค่ช่องเดียวนะคะ แล้วก็เติมสระแค่นั้นเอง เป็นอาการที่วางบนกระทะร้อนค่ะที่ทาน้ำมันน้อยๆนะ การกระทำแบบนี้คือการ จีนั่นเองจออีจีจีไม้เอกจีค่ะ สุดท้ายนะคะ ตรงนี้การทำให้สุกหรือร้อนด้วยไอน้ำในภาชนะที่มีฝาครอบอ่ะอย่างเช่นเป็นการทำให้ถ้วยฟูสุกใช่ไหมเป็นการทำให้ขนมเทียนขนมชั้นสุกนะคะ นั่นก็คือการ นึ่งถูกไหมนออึงอหนึ่งหนึ่งไม้เอกหนึ่งนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ไปกันต่อที่หน้า 81 สักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าง่ายๆเองเนาะหน้า 81 ข้อที่ 2 นะคะ เขาบอกว่าให้เขียนชื่อขนมให้ตรงกับภาพนะชื่อขนมให้ตรงกับภาพเขาก็มีใบมาให้นะ ไม่ใช่ว่าเห็นภาพแล้วแบบหนูจะไปรู้ได้ไงว่ามันคือขนมอะไรถูกไหมเขาก็ใบมาสระอะ สระโอไม่โทนะคะสระโอแล้วกันนะต้องเติมอะไรเอ่ย ขนมอะไรคะใครนึกชื่อออกบ้างมันคือขนมเติมต่อเต่าค่ะพี่เติมตัวแรกต่อเต่าตามมาด้วยกอไก่ค่ะมันคือขนมตะโก้นั่นเองนะต่อมานะคะอันนี้ก็ใบมาอีกแล้วดูในของตัวเองนะมันจะเป็นลักษณะเป็นยังไงคะเป็นก้อนเล็กๆถูกไหมก้อนเล็กๆค่ะเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยมีสระอูกอไก่เติมลอลิงซิเป็นคำว่าลออูกอลูกถูกไหมเป็นคำว่าลูกแล้วก็เป็นสระอูบอใบไม้พี่ลองเติมชอช้างเข้าไปค่ะมันคือลูกชุบนั่นเองต่อไปขนมนี้ค่ะลักษณะเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะก็คือจะเป็นทรงสูงการห่อด้วยใบตองทรงสูงนะคะเปิดออกมาก็จะมีเนื้อขนมสีเหลืองๆไอ้สีขาวๆตรงนี้นะปึ๊บขนมอะไรคะขนม เติมสอเสือเข้าไปเติมระดิกเข้าไปสออดอสอดค่ะตามมาด้วยสระไอไม้มลายสอเสือแล้วก็ไม้โทสอดไส้นั่นเองนะคะขนมสอดไส้หรือขนมใส่ไส้คืออันเดียวกันแค่เรียกชื่อต่างกันเฉยๆต่อมาข้างล่างตรงนี้อาจจะหลายคนอาจจะเห็นบ่อยนะคะเขาทางภาคอีสานเขามักจะนำไปใส่บาตรพระนะคะเวลาที่มีบุญเป็นวันพระหรืออะไรอย่างนี้นะคะอ่ะโอเคเติมพี่เติมเป็นขอไข่ตัวแรกค่ะ ตามด้วยวอแหวนอ่านว่าอะไรขออาวอขาวไม่โทข้าวใช่ไหมนี่มีไม้โทลองใส่ต่อเต่าซิลองใส่มอม้าเข้าไปแล้วก็มอม้าอีกตัวหนึ่งข้าวต้มมัดนั่นเองนะคะต่อไปอันนี้ลักษณะเป็นเหมือนดอกไม้นะคะเป็นเหมือนดอกไม้เป็นดอกลำดวนค่ะ ดอกลำดวนนะชื่อขนมของเขาคือกลีบอะไรกลีบลำดวนนะคะกลีบลำดวน ถ้าใครสงสัยว่าหนูจะเอาชื่อมาจากไหนนักหนาคะพี่หนูลองไปอ่านอยู่บทท้ายบทนะคะเป็นบทอ่านเสริมที่จะมีเป็นบทเขาเรียกว่าบทประพันธ์คำประพันธ์ใช่ไหมเป็นกลอนยาวๆนะคะเขาจะมีชื่อขนมไทยเยอะแยะมากมายเลยนะเราก็ไปลองสันนิษฐานเอาซิว่าคำคำนี้จะตรงกับคำไหนในบทอ่านเสริมตรงนั้นนะคะอันต่อมาดูจากภาพแล้วมันจะแบ่งเป็นชั้นๆถูกไหมมีสีขาวสีเข้มสีขาวสีเข้มสลับกันเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าขนมอะไรเอ่ย ขนมชั้นนะคะนี่เรียบร้อยชอช้างนะคะชอช้างอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตามนี้ต่อไปข้อที่3อีกข้อหนึ่งก่อนที่จะจบนะคะข้อที่3บอกว่าให้อ่านชื่อขนมที่กำหนดให้แล้วเลือกเติมค่ะในช่องว่างให้ตรงกับความหมายตามความเชื่อนะเติมให้ตรงในช่องว่างตามความเชื่อนะโอเคดูชื่อขนมกันว่ามีอะไรบ้างใครรู้จักบ้างนะคะขนมแรกคือขนมทองเอกนะคะต่อมาฝอยทองขนมเทียนขนมกงและขนมฝักบัวนะไปดูกันที่ขนมแรกนะคะตามความเชื่อคนไทยเชื่อว่าถ้ากินขนมเนี้ยเป็นสิ่งที่สิริมงคลเพราะว่าเปรียบเสมือนเป็นแสงสว่างอะทุกคนลองนึกซิเวลาไฟดับเราทำอะไรเราถึงจะมีแสงสว่างที่ไม่ใช่ไฟฉาย ไม่ใช่แฟลชโทรศัพท์นะคะมันคือจุดอะไรเอ่ยเป็นแท่งสีเหลืองๆยาวๆขนมเทียนนั่นเองนะคะอันนี้ต้องตอบขนมเทียนนะเพราะว่ารายชื่อของเขาถูกไหมเทียนค่ะเทียนก็คือเอาไว้จุดเวลาไฟดับก็คือให้แสงสว่างนั่นเองนะคะ ต่อไป ขนมที่หมายถึงได้อยู่ด้วยกันยืดยาวมีอายุยืนการที่จะอยู่ด้วยกันยืดยาวถูกไหมเขาใบ้มาให้ตรงนี้นะคะอยู่ด้วยกันยืดยาวแปลว่าขนมนั้นจะต้องมีลักษณะเป็นยังไงคะเป็นเส้นยาวๆแบบนี้เหมือนกับความเชื่อของหลายๆประเทศนะคะที่แบบว่าวันเกิดให้กินอาหารที่เป็นเส้นๆจะได้มีอายุยืนยาวเพราะฉะนั้นประเทศไทยเหมือนกันนะคะก็จะเป็นขนมที่มันเป็นเส้นๆอ่ะในนี้มีอะไรเป็นเส้นๆบ้างก็จะมีฝอยทองนั่นเองนะคะฝอยทองนะที่มันเป็นเส้นๆ จึ๊บปึ๊บปึ๊บฝอยทองนะคะใช้วิธีการทำให้สุกโดยการเชื่อมเหมือนกันกับทองหยิบแล้วก็ทองหยอดเลยเป็นตระกูลทองนะคะแต่ว่าฝอยทองก็คือจะเอาใส่เขาเรียกว่าอะไรแม่พิมพ์ใช่ไหมคะเจาะรูแล้วก็เอามาหยอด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 ลงนะคะให้มันเป็นฝอยๆนั่นเองเป็นเส้นๆลงไปนะคะต่อไป อันที่3ขนมเนี้ยเขาบอกว่ามันหมายถึงขอให้ได้เป็นเอกทุกคนดูคำว่าเอกถูกไหมการที่จะได้เป็นเอกก็หมายความว่าส่วนมากความหมายมาจากอะไรคะมาจากชื่อเหมือนกับขนมเทียนก็คือการให้แสงสว่างเพราะฉะนั้นการที่จะได้เป็นเอกก็ต้องหมายถึงขนมทองเอกใช่ไหมที่จะหมายถึงกินแล้วไปอุ้ยขอให้ได้เป็นเอกเป็นขนมที่มีความสิริมงคลนั่นเองนะคะเขียนทองเอกลงไปต่อไปอันที่4เนี่ยเขาบอกว่าจะหมายถึงกินเข้าไปนะเป็นชื่อที่มันมงคลเพราะว่ามีความสูงส่งในชีวิตเหมือนตรงกลางของขนมที่พองฟูขึ้นนะคะขนมไหนที่เหลืออยู่บ้างตอนนี้ไปดูสิเราก็จะเหลือขนมทองเอกต่อไปแล้วฝอยทองต่อไปแล้วขนมเทียนเราก็จะเหลือขนมกงและฝักบัวถูกไหมตอนนี้ทุกคนอาจจะงงว่าเอ๊ะขนมกงเป็นยังไงขนมฝักบัวเป็นยังไงถ้านึกภาพไม่ออกไม่เป็นไรเราลองไปดูข้อที่5กันก่อนทีนี้นะคะเราไปคาดเดาจากอันที่เขาให้มาความหมายที่เขาให้มาที่5นะคะ ก็คือเขาบอกว่าให้มีใจคอที่หนักแน่นเหมือนกับกงล้อเกวียนมีความรักต่อกันไม่รู้จักจบสิ้นเหมือนการหมุนของล้อที่เคลื่อนไปเห็นคำว่ากงถูกไหม กงล้อเกวียนคืออะไรคะก็คือหมายถึงวงล้อถ้าไปในปัจจุบันก็ให้นึกถึงแม็กรถเข้าไว้นะคะเป็นล้อรถนั่นเองนะสมัยก่อนเขาใช้เป็นเกวียนใช่ไหมคะอันนี้คือกงล้อหรือว่าวงล้อนั่นเองนะคะเนี่ยแหละนะคะคือขนมกงใช่ไหมก็ต้องตอบอะไรเห็นคำว่ากงบอกแล้วเป็นขนมกงค่ะ เป็นขนมกงนะทีนี้มีความสูงส่งในชีวิตเหมือนตรงกลางของขนมที่พองฟูพองฟูเนี้ยจะตอบเป็นขนมฝักบัวนะคะขนมฝักบัวบางคนอาจจะเรียกดอกบัวบางคนอาจจะเป็นใบบัวลักษณะมันจะเหมือนกับใบบัวนะคะก็คือจะเป็นขนมเขียวๆแผ่นเล็กๆเวลาเขาเอาลงไปทอดเขาจะทอดในกระทะที่มันเล็กๆนะคะแล้วก็ทอดให้ตรงกลางเนี่ยมันฟูขึ้นมาเนาะอ่ะนึกภาพไม่ออกใช่ไหมมันก็จะเป็นขนมเขียวๆนะคะเขียวๆแบบนี้ ปึ๊บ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 แล้วมันก็จะพองขึ้นมาลักษณะเหมือนกับจาน UFO นะคะ เนี่ยเขาก็จะทอดให้มันฟูๆขึ้นมาเป็นแผ่นเล็กๆ อยู่ในกระทะเล็กๆนะคะ ทอดทีละนิดทีละหน่อยแล้วก็ขอบของเขานะคะ ขอบของเขาก็มักจะเป็นแบบว่าเป็นกรอบๆนะ ขอบของเขาก็จะกรอบๆนิดนึงนะ ทุกคนลองไปค้นภาพดูนะคะอ่ะโอเค ตอบคำถามก็มีตามนี้นะคะ ตั้งแต่ข้อ 1 ในหน้า 80 ข้อ 2 ข้อ 3 ในหน้า 81 ไว้กลับมาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไป อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe รอไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย